กลับไปเดิมดีกว่า
รายการเล่าไปเรื่อยค่อยพูดค่อยจาเราไม่สนับสนุนการทำร้ายร่างกาย
ไม่อยาก
พูดก่อนครับสวัสดีครับ แล้วคุณอยู่กับผมทัชชานนท์คนเดิม และวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญของเรากูอ่านไม่ออก
ผมอยู่ที่ตีศาสตร์เยี่ยมไอ้
นั่นแหละครับ ก็คือไอเด็กปากหมาสี่ขาร้องเคียคนหนึ่งอ๋ออย่างที่คุณเห็นนะยิ้มนะมี่แล้วฟันก็เหลืองหยอกหยอกครับ เป็นการทักทายตามภาษา คนกรุงเทพนะ คนกรุงเทพแต่ใช่ไหม
อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นนะอีอีสาน
อยู่ขอนแก่นจะพูดอีสานไม่เป็นไง
ไอ้เหี้ยแล้วหน้าออกฝรั่งมันเกิดที่ไอ้สัตว์แม่มันเล่นชู้เนี่ย
หึ
หยอกหยอกคำถามต่อไปครับพ่อแตง
ฮะ
เอาไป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 ก็คือคำถามเมื่อกี้ไม่นำนะด้วยความที่ว่าแขกรับเชิญเราเข้ามาเราก็เลยจะให้ของขวัญแขกรับเชิญเราจะถ่ายรูปด้วยเป็นของขวัญชิ้นใหญ่อะช่วยถือสองมือด้วยนะเดี๋ยวไม่หนักเกินไปอ่าครับยิ้มอ่าอ่าโอเคครับ เอาคืนมาก็เราก็ได้เริ่มรายการมาแล้วแต่ผมรู้สึกแปลกๆแล้วทำไมมันได้นั่งเก้าอี้วะเหมือนแบบกูต้องขายเขาเข้ามากูอยู่กับใครอ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งพื้นให้เดี๋ยวว่าอย่าดมไม่เก็บก่อน
ส้นตีนหมาจัดนะครับแทบจ่า
ก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับ คลิปวิดีโอรวมเด็กมาถึงเฮ้ย
ไม่ไม่มีอ่ะไม่มีครับไอ้สัตว์ นี่นะครับเงาะป่า
มาแล้วครับ
เงาะป่ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับโทษครับ
รู้ไหมครับการถีบคนที่ทำได้ฟรี
ขอบคุณครับ
โอ้ย
มีอะไรอย่าลืมถามทนายทัศน์นะครับ ผู้ช่วยด้านกฎหมายของคุณ เรารู้กฎหมายค่อนข้างเยอะครับเช่นกฎหมายการทำร้ายร่างกายอย่างนี้ คือผิดพรบโดนปรับห้าร้อยบาทเข้าใจไหมครับ
อีกทีไหมครับ
แต่แต่เทฟรีใช่ไหมครับ
อะไรครับคอมคอมเมนต์ลันครับ ไม่เห็นภาพเลย
โอ้ยโอ้ยแม่งตาย
ประมาณนี้ครับ
เฮ้ยทีฟรีรอย
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต พี่อยากจะเป็นไอ้หนุ่มมาดโก ถ้าเป็นฮีโร่น้องคงจะยอม
แล้วเรากลับมาคืนดี ไม่มึงจะกลับคืนนี้ไหม
ฮะ
ตีนกูจ่อหัวมึงอยู่
เอากลับไปดีครับแขวสัตว์
เฮ้ยกล้องสวยว่ะ อ้าว
โอ้ย วะ
กล้องสวยนะเว้ยแต่แค่นี้น่าหิวเลย
แขว
เฮ้ยสัตว์ตัดเข้าสู่รายการได้ยัง
ไอ้รถไฟไง
กลับกลับกลับ
ก็อย่างที่เห็นฮะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบท้ายไปด้วยคำสุภาษิตจากผู้ใหญ่เหมือนเดิมนะครับอย่ารีบขำดิก็จำไว้นะฮะปลาวานสีชมพูก็เหมือนรูบนแตงโม ที่มันอยู่บนเก้าอี้ ถ้าเกิดเราชอบเก้าอี้เราไปให้สาว เขาจะดึง ส่วนถ้ามันคึง มันจะเจ็บขอบคุณครับ
ตลกเลย.